สวัสดีครับในคลิปนี้จะแนะนำเกี่ยวกับการตั้งค่ามุมกล้องนะครับ ในการเจนภาพด้วย AI เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ชื่อมุมกล้องให้กับตัวภาพได้นะครับซึ่งระบบ AI ก็มีความฉลาดนะครับตรงที่ว่ามันเข้าใจมุมกล้องที่เราเรียกใช้อยู่เนี่ยมันจะเข้าใจทั้งหมดนะครับมันก็จะใช้ชื่อเดียวกับที่เหมือนในพวกงานภาพถ่ายหรือเหมือนในงานภาพฟิล์มนะครับ เราก็ลองทีนี้ผมจะลองให้ดูชื่อของมุมกล้องก่อนนะครับแนะนำว่าให้ลอง search จาก Google ก็ได้นะครับอันนี้ผม search จาก Google ผม search คำว่า Camera Angle นะครับแล้วเราก็เลือก search ไปแบบรูปภาพนะครับก็จะมี เว็บตัวอย่างหลายๆเว็บเลยนะครับอันนี้ผมก็จะดูที่เป็นภาพถ่าย นี่ฮะที่เป็นภาพถ่ายผู้หญิงภาพนี้อันนี้ดูง่ายสุดนะครับ โอเค ผมก็เปิดเป็นภาพนี้นะครับโดยระยะง่ายๆระยะกล้องก็จะมี3ระยะนะครับก็จะมีใกล้กลางไกลนะครับถ้าใกล้ก็คือ close up ก็คือเต็มหน้านะครับแล้วก็มีกลางก็คือครึ่งตัวนะครับ medium shot แล้วก็จะมีไกลก็คือ long shot นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมเข้ามาคือถ้าใกล้มากๆก็จะใช้คำว่า extreme ใกล้มากก็คือ extreme close up ถ้าไกลมากก็คือ extreme long shot นะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือ point of view shot นะครับเป็นมุมมองจากด้านหลังนะครับมี bird eye view มุมมองจากด้านบนมุมสูงนะครับแล้วก็มี worm eye view มุมมองจากด้านล่างนะครับ ทีนี้ผมก็ลองเอาค่าพวกนี้มาใส่ในพร้อมของเราก็ได้นะครับทีนี้ผมก็จะลอง generate ภาพดูนะครับเราก็มาที่ตัว LEONARDO.ai นะครับแล้วก็กดปุ่ม Launch App นะครับแนะนำว่าเราเลือกเป็น Image Generation นะครับ แล้วด้านล่างแนะนำให้กด Reset ก่อนก็ได้นะครับ กด Reset ก่อนแล้วก็อันนี้ผมจะเพื่อความง่ายผมจะเลือกภาพออกแนวการ์ตูนนิดนึงนะครับตัวโมเดลผมก็จะเลือกเป็น 3D Animation Style นี่นะครับแล้วก็ตั้งขนาดให้ตรงกัน จากนั้นเราก็พิมพ์พร้อมที่เราต้องการนะครับโดยการพิมพ์พร้อมถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็แนะนำว่าให้ใช้ Google Translate นะครับ ก็เข้า Google Translate นะครับพิมพ์คำว่าแปลก็ได้แล้วก็สลับเป็นภาษาไทยนะครับผมต้องการเป็นภาพเจ้าหญิง นะครับ อยู่ที่ปราสาท โอเคผมก็ Copy มา จากนั้นผมก็ลองเอามาใส่ในพร้อมเราดูนะครับ แล้วก็ลอง generate ดู นี่นะครับเราก็จะได้ภาพหลายๆช็อตแบบนี้ นี่นะครับเป็นเจ้าหญิงอยู่ที่ปราสาทนะครับทีนี้ถ้าเกิดผมขอแก้นี่เนี่ยผมขอเปลี่ยนจำนวนภาพเป็นสัก2แล้วกันนะครับแล้วก็ผมอาจจะใส่ตัวมุมกล้องเข้าไปเลยนะครับผมก็สามารถคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับแล้วก็ใส่มุมกล้องก็คือมุมกล้องที่ผมเป็น close up นะครับผมก็กด generate นี่เป็นภาพ close up นะครับเป็นภาพ close up ก็เป็นภาพเต็มหน้านะครับอันนี้ก็จะมี close up ด้วยแล้วก็มี medium shot ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดต้องการเป็นเต็มตัวนะครับก็จะเป็น long shot ผมลองกด generate ดูนะครับ นี่เป็น long shot ก็จะเป็นเต็มตัวเห็นไหมฮะนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมก็จะใส่คำว่าเป็น close up medium shot ก็จะได้ภาพระยะใกล้ขึ้นมา นี่นะครับแล้วก็ผมลองใส่มุมอย่างเช่นเป็นภาพมุมสูงนะครับก็จะเป็น bird eye view นี่นะครับ bird eye view เป็นมุมมองจากด้านบนเห็นไหมฮะหรือถ้าเกิดเป็น worm eye view เป็นมุมมองจากด้านล่างนะครับ เป็นมุมมองจากด้านล่างนี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็หรือว่าถ้าเกิดไม่งั้นเราลองสลับไปใช้กับตัวเป็นภาพถ่ายก็ได้นะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็นLeonardo Lightning นะครับ แล้วผมก็ลอง เจนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นนี่ warm eye view นี่ชัดๆเลย นี่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครต้องการเจนภาพก็แนะนำว่าพยายามลำดับได้ด้วยว่าเราอยากได้ภาพมุมไหน แล้วก็ระบุเข้าไปในตัวงานเลยนะครับ โอเค ลองใช้งานดูนะครับ